สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ มาต่อกันเลยที่แบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่ 3 ข้อที่ 3 นะคะ จงหามวลของโซเดียมที่มีจำนวนอะตอมเท่ากับโพแทสเซียม 8 กรัม ข้อนี้เขาอยากหาจำนวนอะตอมของโซเดียม อยากหาจำนวนอะตอมของโซเดียมเท่าไหร่ เท่ากับโพแทสเซียม 8 กรัม แสดงว่าเราก็ต้องหาให้ได้ก่อนว่าโพแทสเซียม 8 กรัมเนี่ยมีจำนวนอะตอมเท่าไหร่นะคะ เราถึงรู้ว่าจะต้องใช้โซเดียมกี่กรัมถึงจะมีจำนวนอะตอมเท่ากันนะคะ กับโพแทสเซียมในปริมาณที่เขากำหนดให้ ดังนั้นเราก็หาก่อนเลยจำนวนอะตอม ของโพแทสเซียม โพแทสเซียมโจทย์เขากำหนดให้เท่าไหร่ ให้กำหนดมาให้ 8 กรัม 8.00 กรัมโพแทสเซียม เราจะเปลี่ยนเป็นจำนวนอะตอมถูกไหม เราจะต้องหาจำนวนอะตอมเพราะว่าเขาอยากรู้ว่าจำนวน โซเดียมเนี่ยจะต้องมีจำนวนอะตอมเท่าไหร่ ไม่ใช่ โซเดียมเนี่ยจะต้องมีมวลเท่าไหร่ถึงจะมีจำนวนอะตอมเท่ากับโพแทสเซียม 8 กรัม ก็ต้องหาจำนวนอะตอมของโพแทสเซียมก่อนนะคะ โพแทสเซียม 8 กรัม เราต้องการเป็นจำนวนอะตอมเนาะ เรารู้เป็นกรัม ไม่รู้จะเปลี่ยนอะไรหรือไม่รู้จะข้ามไปเป็นหน่วยที่เราต้องการได้ยังไง ให้เปลี่ยนเป็นมวลก่อน นะคะ ก็จะเป็น 39.10 กรัมโพแทสเซียม เพราะต้องการตัดหน่วยกรัม คือ 1 มวลของโพแทสเซียม นะ ก็ตัดไป พอได้โมลมาปุ๊บ เราเปลี่ยนโมลให้เป็นจำนวนอะตอมนะคะ ก็จะเป็น 1 โมลโพแทสเซียมนะคะ คือเท่าไหร่ดี 6.02 นะคะ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อะตอมโพแทสเซียมนะ ก็ตัด หน่วยที่เราต้องการได้ละเป็นหน่วยอะตอมของโพแทสเซียม จัดการตัวเลขนะคะ ได้มาเป็น 1.23 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อะตอมของโพแทสเซียม ต่อไปหาอะไรต่อหามวลของโซเดียมค่ะ มวลของโซเดียมที่มีจำนวนอะตอม เท่าไหร่ เท่ากับ 1.23 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อะตอม ถูกไหม เพราะว่าเราต้องการมวลของโซเดียมที่มีจำนวนอะตอมเท่ากับโพแทสเซียมเท่านี้ เราหาแล้วนี่ว่าจำนวนโพแทสเซียม 8 กรัมมีจำนวนอะตอมเท่านี้นะคะ นั่นก็คือเท่านี้นั่นเอง เริ่มเลยก็หามาเป็น เราอยากได้เป็น 1.23 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อะตอมของโซเดียมนะคะ เราอยากเปลี่ยนไปเป็นกรัมของโซเดียมเนาะ ก็ค่อยๆเปลี่ยนไป ถามว่าอ้าว เมื่อกี้ยังใช้อะตอมโพแทสเซียมอยู่เลย ทำไมตรงนี้ใช้เป็นอะตอมของโซเดียมแล้ว เราอยากให้จำนวนอะตอมมันเท่ากันไง อันนี้คือจำนวนอะตอมของโพแทสเซียม เราอยากได้อะตอมที่เท่ากันก็คือก็เป็นจำนวนอะตอมเท่านี้แหละ แต่เป็นของโซเดียม นะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นคูณ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง อะตอมของโซเดียม ฟืบอันนี้ก็จะเป็น1โมลของโซเดียม นะคะ1โมลคือ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23เนาะตัดไปตัดไปอ่ะเราอยากได้เป็นกรัมเปลี่ยนต่อไปเรื่อยๆคูณอะไร คูณ1โมลของโซเดียม เป็นเท่าไหร่คะ 22.99 กรัมของโซเดียมถูกไหมอันนี้ตัดไปตัดไปได้หน่วยเป็นกรัมที่เราต้องการ นะคะจัดการตัวเลขได้มาเท่ากับ 4.70 กรัมของโซเดียม ดังนั้นคำตอบก็คือจะโซเดียม 4.70 กรัมจะมีจำนวนอะตอมเท่ากับโพแทสเซียม 8 กรัมนั่นเอง สังเกตว่าจำนวนอะตอมเท่ากันน้ำหนักของสารไม่เท่ากันถ้าเป็นสารคนละตัวกัน นะคะต่อไป ข้อ 4 ค่ะภาชนะใบหนึ่งมีมวล 400 กรัมนำมาบรรจุแก๊สไนโตรเจนที่ STP จนเต็มจะมีมวลเท่ากับ 408.11 กรัมถ้านำภาชนะนี้มาบรรจุน้ำจนเต็มจะมีมวลเท่าไหร่ อันดับแรกเราต้องหาก่อนว่าเนี่ยเขาบอกว่าภาชนะนะมวลเท่านี้นะแต่พอบรรจุไนโตรเจนปุ๊บมีมวลเท่านี้เราก็ต้องหาปริมาตรของแก๊สไนโตรเจนก่อนประเด็นคือเอาน้ำหนักมาลบกันอ่ะมันก็จะได้เป็น 8.11 กรัม 8.11 กรัมไม่ใช่ปริมาตรของไนโตรเจนแต่เป็นน้ำหนักซึ่งน้ำหนักตรงเนี้ยมันไม่สามารถแปลงไปเป็นปริมาตรได้เลยเพราะว่ามันไม่ใช่น้ำเนาะน้ำเนี่ยปริมาตรกับน้ำหนักจะเท่ากัน ปริมาตรกับมวลจะเท่ากันแต่ตัวอื่นไม่ใช่นะคะดังนั้นหาปริมาตรก่อน หาปริมาตร ของไนโตรเจนในภาชนะนะคะก็จะเป็น 408.11 ลบ 400 กรัมครูก็จะได้ลบมาเลยนะครูจะได้เป็น 8.11 กรัม ของไนโตรเจนเราอยากได้ปริมาตรนะคะเราอยากได้ปริมาตร เราก็เปลี่ยนไปทีละตัวค่ะเราบอกเราว่าไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงเปลี่ยนเป็นโมลก่อน 28.02 กรัมของไนโตรเจนคือ1โมล อันนี้ระวังนะบางคนบอกอ้าวไม่ใช้ 14.01 หรอมันคือแก๊สไนโตรเจนแก๊สไนโตรเจนมันคือ N ห้อย2นะคะอันนี้ตัดไปตัดไปแน่มันเป็นโมลเป็นโมลเสร็จปุ๊บเรารู้ว่าเขาบอกมาว่าเป็น TSTP เนอะมันเป็นแก๊ส <coughs> ขออภัยค่ะอ่ะมันเป็นโมลของแก๊สเนอะเรารู้ว่าโมลของแก๊สนะ ที่ STP มีปริมาตรเป็น 22.4 ลิตร ตัดอ่ะได้มาเป็นลิตรแล้วเราอยากได้เป็น <coughs> มิลลิลิตรถามว่า ทำไมใช้เป็นมิลลิลิตร ก็ไม่ใช้ก็ได้แต่เดี๋ยวพอเวลาเปลี่ยนไปเป็นกรัมหรือเปลี่ยนไปเป็นหน่วยอื่นที่เล็กๆกว่าเนี่ยมันจะคิดยากเนาะดังนั้นกูก็คิด safe safe ไว้ใครอยากได้เป็นลิตรค้างไว้ที่ตรงนี้หาเลขได้เลยใครอยากเปลี่ยนต่อเป็นมิลลิลิตรทำให้จบนะคะ1ลิตรไนโตรเจนเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรไนโตรเจนนะตรงนี้ตัดโอเคได้ปริมาตรไปเป็นมิลลิลิตรนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 6.48 คูณ 10 ยกกำลัง 3 มิลลิลิตรของไนโตรเจน นะโอเค ดังนั้นปริมาตรที่ได้ของแก๊สไนโตรเจนตรงนี้นะคะก็คือปริมาตรของภาชนะทั้งหมดนั่นเองไอ้ที่มันใส่เข้าไปเราเอาไปชั่งแล้วได้เป็น 8.11 กรัมตรงนี้มีปริมาตรทั้งหมดเท่านี้ ทีนี้พอมีปริมาตรทั้งหมดเท่านี้เราก็จะหา น้ำนะคะเราจะหามวลของน้ำที่มาบรรจุเพราะว่าเขาจะเอาภาชนะเนี่ยไปใส่น้ำนะคะโอเคต่อไปก็จะไปหาน้ำต่อมวลของน้ำ มวลของน้ำในภาชนะ เท่าไหร่ 6.48 คูณ 10 ยกกำลัง 3 มิลลิลิตร นี่ไงเมื่อกี้ที่มีคนถามว่าอ้าวไม่ใช้มิลลิลิตรได้ไหมเรารู้ความสัมพันธ์ของน้ำนะเรารู้ความหนาแน่นของน้ำน้ำมีความหนาแน่น1แปลว่า1กรัมของน้ำเท่ากับ1มิลลิลิตรนะคะ1กรัมของน้ำมีปริมาตรเท่ากับ1มิลลิลิตรดังนั้นเราก็จะใช้ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะในการเปลี่ยน จากมิลลิลิตร เป็นกรัมถามว่าจริงๆมิลลิลิตรเนี้ยเอาไปใส่น้ำเป็นกรัมได้เลยไหม ได้อันนี้ทำไว้ให้เผื่อแบบอยากได้วิธีที่แบบเต็มๆนะคะวิธีที่อ้าวทำไมไปเปลี่ยนได้เลยอะไรเงี้ยเราจะได้อธิบายได้ว่าอ๋อนี่ไงคะ นี่ไงคะมันมาจากอย่างนี้ไงคะ โอเค ดังนั้นเราได้แล้วว่ามวลของน้ำเนี่ยหนักเท่านี้ พอเวลาเอาภาชนะเนี้ยไปบรรจุน้ำแล้วไปชั่งน้ำหนักทั้งหมดนะคะก็จะเป็นน้ำหนัก ของภาชนะนะ400กรัมนะบวกกับน้ำหนักของน้ำ 6.48 คูณ 10 ยกกำลัง 3 กรัมนะคะได้เป็น 6.88 คูณ 10 ยกกำลัง 3 กรัมนะคะอันนี้คือคำตอบ นะ ต่อไป ข้อ 5 จงหาความหนาแน่นของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ STP ในหน่วยกรัมต่อลิตร แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เรารู้อะไรบ้าง สำหรับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ข้อมูลที่เรารู้คือเรารู้ว่าคาร์บอนไดออกไซด์1โมล มีมวลเท่าไหร่ มีมวล 44.01 กรัม มีปริมาตรเท่าไหร่ มีปริมาตร 22.4 ลิตร TSTP เอาความสัมพันธ์ตรงนี้มาเทียบ unit factor จนได้คำตอบซึ่งไม่ยากเลยอยากรู้อะไรอยากรู้ความหนาแน่น ความหนาแน่นหน่วยเป็นอะไรความหนาแน่นหน่วยเป็นกรัมต่อลิตร ถูกไหมความหนาแน่นหน่วยเป็นกรัมต่อลิตรอ่ะกรัมเลขไหน นี่ไงกรัมคือเลขนี้ ใส่ไป 44.01 กรัมของคาร์บอนไดออกไซด์ ลิตรคือหน่วยไหนลิตรคือ 22.4 นะคะ ลิตรค่าคือ 22.4 ลิตร ของคาร์บอนไดออกไซด์ดังนั้น ก็จะได้เป็น 1.96 กรัมต่อลิตรอันนี้คือความหนาแน่น นะคะแสดงว่าเราต้องรู้ก่อนว่าความหนาแน่นเนี่ย นิยามของมันก็คือมวลต่อปริมาตร ที่ STP คือ1โมลเนาะมันก็เอามาเทียบทั้งหมดตรงนี้ค่ะในหน่วยกรัมต่อลิตรซึ่งกรัมต่อลิตรเนี่ย มันได้เป็นหน่วยนี้อยู่แล้วหรือถ้านักเรียนไม่รู้อะไรเลยรู้แค่ว่ามาดูสุดท้ายอะค่ะเขาใบ้มาอยู่แล้วว่าต้องการในหน่วยกรัมต่อลิตรเราก็ดูว่าคาร์บอนไดออกไซด์อะ1โมลมันคือเท่าไหร่กรัมปริมาตรมันคือเท่าไหร่ลิตรมันจะไม่ใช่1นะตรงนี้ที่ STP นะ1โมลมันคือ 22.4 ลิตรตรงนี้ระวัง นะคะ ไป ขออีกข้อไหวไหม ขออีกข้อ ขออีกข้อหนึ่งนะคะ โอเค ข้อ6ตะกั่วค่ะตะกั่วมีมวลอะตอม 207.2 มีความหนาแน่น 11.4 กรัมต่อมิลลิลิตรให้คำนวณอะไรคำนวณ2อย่างคำนวณปริมาตรของตะกั่ว1โมลกับคำนวณปริมาตรของตะกั่ว1อะตอม เริ่มคำนวณปริมาตรของตะกั่ว1โมลนะคะตะกั่ว1โมลเรารู้อะไรบ้างเราอยากได้ปริมาตรนะใช่ไหมอ่ะเราอยากได้ปริมาตรแต่เรารู้อะไรข้อมูลตอนนี้คือเรารู้ว่า มวลอะตอมของเขาเนี่ยคือ 207.2 มวลอะตอมอ่ะนิยามของมวลอะตอมคือมวลต่อโมลอ่ะมวลคือกรัมต่อโมล ต่อ1โมลคือน้ำหนักเท่านี้ต่อ1โมลอันนี้คือนิยามของมวลอะตอมคือน้ำหนักใน1โมล เราก็เอามวลอะตอมนะคะมาแปลงได้เป็น 207.2 กรัม ต่อ1โมล โอเคไหม นะคะแล้วเราอยากได้เป็นแค่ปริมาตรเราอยากได้เป็นแค่ปริมาตรแต่เราอะไม่มีอะไรมาแปลงแต่โจทย์เขาให้มาความหนาแน่นตรงนี้เป็นกรัมต่อมิลลิลิตร กรัมต่อมิลลิลิตรเราอยากได้หน่วยอะไรเราอยากได้แค่หน่วย1โมล นะคะเราอยากได้หน่วยเราอยากได้ไม่ใช่อยากได้หน่วย1โมลเราอยากได้หน่วยปริมาตรนะคะเราก็เอาปริมาตรมาตั้งเลยค่ะ 11.4 กรัมต่อมิลลิลิตรแสดงว่ากรัมอยู่ข้างบนเราอยากให้กรัมหายไปเนาะ เราก็ตั้งอย่างนี้เลยค่ะ 11.4 กรัม คือ1โมล โอเคไหมเอ้ยไม่ใช่1โมลดิ1มิลลิลิตร1มิลลิลิตรนี่นะเนี่ยกรัมต่อมิลลิลิตร 11.4 กรัม มิลลิลิตรอยู่ข้างบนมันสลับกันได้จะเป็น 11.4 กรัมอยู่ข้างบนมิลลิลิตรอยู่ข้างล่างหรือ 11.4 อยู่ข้างล่างหน่วยกรัมนะแล้วมิลลิลิตรอยู่ข้างบนก็ได้ทำไมครูถึงทำอย่างนี้เพราะว่าครูอยากตัดหน่วย มันก็จะเหลือแค่หน่วยมิลลิลิตรต่อโมลซึ่งครูอยากได้ปริมาตรซึ่งหน่วยมิลลิลิตรต่อตะกั่ว1โมลอยู่แล้วนะคะคำตอบที่ได้ก็จะเป็น 18.2 มิลลิลิตรของตะกั่ว ต่อโมล ต่อไป 6.2 อยากได้ปริมาตรของตะกั่ว1อะตอม เราก็แปลงก่อนเลยว่าตะกั่ว1โมล นะคะ มันก็คือ ตะกั่ว 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อะตอม หรือยังไงต่อรู้อะไรอีกหรือปริมาตรมันก็คือ 18.2 มิลลิลิตรปริมาตรมาจากไหนปริมาตรมาจากข้อนี้ไง1โมลนี่ไงมีปริมาตรเท่านี้ไง 18.2 มิลลิลิตรนะคะดังนั้นอยากได้ปริมาตรของตะกั่ว1อะตอมอ่ะ ใส่ไปตะกั่ว1อะตอมข้อมูลที่เรารู้คือเรารู้ว่า อยากได้ปริมาตรเนาะแต่เรารู้ว่าปริมาตรเนี่ยมันมี 18.2 มิลลิลิตรอันนี้คือต่อ1โมล แต่เราอยากรู้ตอน1อะตอมถูกไหมเราก็เอาไปตัดต่อ1โมลคือ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อะตอม ตัดได้เลยไหมอ่ะยังตัดไม่ได้ตัดโมลตัดโมลได้ ถูกไหมตัดโมลตัดโมลได้แล้วเราก็ดูต่อว่ามันมีทั้งหมดเท่าไหร่เราอยากได้แค่1อะตอมเราก็คูณเข้าไป1อะตอม นี่ไงคูณ1อะตอม นี่ตัดมันก็จะได้เหลือแค่ปริมาตรอย่างเดียวให้เรานะคะเท่ากับ 3.02 คูณ 10 ยกกำลังลบ 23 มิลลิลิตร นะคะอันนี้คือตะกั่ว1อะตอมถามว่าตรงเนี้ยงงจังเลยรู้ได้ยังไงอะถ้าเป็นครูครูทำอย่างนี้ถ้าเป็นครูบางครั้งนะครูก็จะนึกก่อนว่าครูอยากได้ตะกั่ว1อะตอมใช่ไหมครูก็ตะกั่ว1อะตอมมาตั้งแล้วครูก็ค่อยๆแปลงอย่างนี้ว่า1อะตอมอะ1โมลอะมันคือเท่านี้อะตอมแต่ครูอยากตัดหน่วยอะตอมทิ้งใช่ไหมก็ตัดตัดแล้วมันก็เหลือโมลแล้วครูค่อยเปลี่ยนโมลเป็นปริมาตรโดยใช้ข้อมูลตรงนี้ว่า1โมลมันมีปริมาตร 18.2 แล้วแต่ถนัดจะตั้งนี้ก่อนก็ได้หรือตั้งตัวนี้ก่อนก็ได้นะคะ สิ่งที่สำคัญของ unit factor คือทำให้หน่วยที่เราไม่ต้องการหายไปแล้วก็ให้เหลือหน่วยที่เราต้องการไว้นะคะโดยใช้ความสัมพันธ์ทั้งหมดที่เรารู้นั่นเอง นะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบอยู่ที่ข้อ 6 แล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวข้อต่อไปมาเจอกันคลิปหน้านะคะฟังไม่ทันหรืองงตรงไหนค่อยๆลองทำตรงเนี้ยเอาจริงๆฟังนะเหมือนเก็ตนะแต่พอเริ่มทำเองเนี่ยทำไม่ได้อันนี้เป็นปกติของโจทย์อยู่แล้วนะคะฝึกทำฝึกดูฝึกวิเคราะห์โจทย์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะเก่งแล้วเราจะเข้าใจและทำได้ในที่สุดนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย